ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ที ช่องผมคนนี้ ช่อง PEENHUTT THE SKY ช่อง PEENHUTT THE SKY สวัสดีครับมาพบกับ channel นะครับ PEENHUTT THE SKY นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมา ประกาศรายชื่อผู้โชคดีได้รับ บัตร Garena 90 บาท 1 รางวัล แล้วก็ True Wallet คนละ 10 บาทอีก 2 รางวัลนะครับ ซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับคนที่ตอบถูกคนแรกนะครับ ให้เมนชื่อเฟซลงมาใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วนคนที่ 2 และคนที่ 3 นะครับ ให้เมนเบอร์ wallet มานะครับ เราจะโอน wallet ให้นะครับ และขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน อาทิตย์หน้ากับการแจกบัตร True Money นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ channel นะครับ PEENHUTT THE SKY สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ที ช่องพี่นัทคนนี้ ช่องพี่นัทเดอะสกาย ช่องพี่นัทเดอะสกาย